ที่เราอ่ามัน
ล้อหน้าก็เรียบร้อยนะครับ โหลดไปประมาณนิ้วครึ่ง ยังไม่พอนะด้านหลัง เพิ่มอาร์มนะครับ DKT
เดี๋ยวไปกินได้ปะ ไหนล้อมาไหนล้อมา
เฮ้ย
แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าไป
แต่งแบบสวยนะครับแต่เอาท่อเดิมไปก่อน ไอ้นายจะสะสมวันละกี่บาทนะนาย ฮะ50 บาท เรียบร้อยนะครับ รถของ ทีมงานจากสรอยนาย มาถ่ายมือทีมงานเถอะ หันมานี่นะครับทุกคน ทีมงานบ้านอะไรครับ ฮะสรอยนาย ตะโกหวานนี่ บ้านตะโกหวานนะครับ นี่ เอาวันนี้รถก็เสร็จแล้ว โชคหลังพอร์ตอาร์ม DKT โหลดหน้า แล้วอะไรอีกวงล้อซีลวดอย่างนอกอย่างในนะครับครบชุด อ่ะช่างทดสอบก่อนนะครับ ถอยมาเลย ทั้งวันนี้ โอเคสัมภาระเอากลับบ้าน